อ้าวแล้วล่าสุดลืมเล่าให้ฟัง มาแล้วนะคะสนธิยาสวัสดี ยื่นอสสส่งศาลวินิจฉัย นะคะแพทองธารหรือนายกตั้งณัฐวุฒิที่ปรึกษาของนายก ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ ฟังคำว่าหรือไม่นะคะ คือคนพวกนี้เป็นนักร้อง ซึ่งดิฉันบอกว่าถ้ามึงไม่มั่นใจในกฎหมายที่มึงไปร้องเนี่ย มึงจะร้องทำหาอะไร ก็ร้องหาแสงนะคะ ร้องหาแสงค่ะ เพราะว่าตอนนี้ตัวเองจะมีแสงไหม แล้วตอนนี้ถ้าไม่ออกมาเขาก็จะว่าป๊อตเนี่ยเขาจะฟ้องเขาจะอะไรก็เลยแบบว่าเหมือนหวยกล้าตายเหมือนแบบมีอะไรไหมกูจะฟ้อง เพราะถ้าฟ้องจริงๆ จะไม่มีคำว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ มึงต้องใช้คำว่าการที่นายกตั้งณัฐวุฒิเป็นที่ปรึกษาของนายกนั้น ขัดรัฐธรรมนูญสิ แต่มึงใช้คำว่าหรือไม่หมายความมึงเองก็ยังไม่แน่ใจ และมึงเองเนี่ยใช้คำตรงนี้เผื่อขาดเผื่อเหลือ อย่างนั้นจะมาเป็นนักร้องทำหาอะไร ถ้ามึงชอบร้องมึงไป The Voice เลยค่ะ หรือมึงจะไปร้องร้องร้องร้านได้อะไรนะไม่หมดนี่ที่อะไรมึงไปเลย ไม่ต้องมาร้องเรื่องแบบนี้ ประเทศชาติกำลังเจริญ วันนี้ถามว่าถ้าสมมุติว่ามันเกิดอะไรจากการที่มึงไปร้องเนี่ย มึงคือความสะใจ มึงคือเด่น มึงคือดัง นะพวกที่สนับสนุนแล้วเกลียดพรรคเพื่อไทยเกลียดรัฐบาลก็จะยกย่องมึง แต่ถามว่าแล้วประเทศชาติล่ะ ถ้านายกมีอันเป็นไป แล้วใครจะขึ้นมาเป็น ไม่ต้องมาบอกนะว่าคนไทยมีคนดีๆเยอะแยะทำไมต้องเป็นคนนี้ แต่ คนที่เข้ามาตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมาย ตามพรบเลือกตั้งทุกอย่าง แล้วก็ได้รับการโปรดเกล้ามันคือคนนี้ แล้วถ้ามึงต้องการที่จะเป็นขั้นตอนแบบนั้นกิจกรรมของการเลือกตั้งแบบนั้น ประเทศไทยจะต้องหยุดและชะลอและเสียโอกาสไปเป็นปีๆมึงรับผิดชอบไหวไหมคะ ทำไมมึงไม่คิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติ จริงๆอยากจะร้องหรืออะไรเนี่ยไม่ได้ว่าเลย แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยฉันถามว่าไอ้คนคนนี้หรือกลุ่มคนพวกเนี้ย ตอนที่มีรัฐบาลนะคะปี62อ่ะ4 ปีคสช.ไม่อยากพูดถึงหรอกเพราะเขามีอำนาจเขาใช้มาตรา44คนไม่กล้าไปยุ่ง แต่ปี62มีเกิดการเลือกตั้งขึ้นแล้วพรรคพลังประชารัฐเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ก็โหวตนายกลุงตู่ขึ้นมาซึ่งตอนนั้นเพื่อไทยเนี่ยนะคะไม่ได้มีแคนดิเดตนายกก็คือเรา ไม่ได้สัดส่วนจนกระทั่งสามารถเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีได้ นะอีคุณหญิงหน่ายเขาก็ไปสนับสนุนให้ธนาธรไงระหว่างธนาธรกับลุงตู่นะฮะสภาเขาก็โหวตเลือกลุงตู่ขึ้นมาเป็นเอาก็ต้องยอมรับสิก็สภาโหวตมา แต่ในขณะเดียวกันณตอนนั้นมันมีเรื่องอะไรมากมายกลุ่มคนพวกนี้ไม่เคยยื่นไม่เคยร้อง ทุกอย่างถูกหมด อ่ะดิฉันถามว่าแล้วอย่างเงี้ยคนเขาจะดูเจตนาพวกมึงไม่ออกเหรอคะว่าพวกมึงต้องการมาทำลายพรรคเพื่อไทยอ่ะ แล้วอย่าลืมนะคะว่าถ้าสมมุติรัฐบาลเป็นอะไรไป เกิดจะต้องยุบสภาหรือเกิดจะอะไรก็แล้วแต่จากสาเหตุของการที่พวกมึงเนี่ยนะคะก่อวอร์ดเซาะล่องกันขึ้นมาเนี่ย วันนี้รัฐบาลตอนนี้ก็คือรัฐบาลผสมที่มีพรรคการเมืองอยู่ร่วมกันเป็น10 พรรค ทุกคนเนี่ยนะคะเคยห้ำหั่นกันมาแล้ววันนี้ทำไมเขามาจับมือทำงานด้วยกันได้ มึงคิดไม่ออกเหรอคะว่าเขาต้องการทำอะไร หลายพรรคการเมืองนะฉันบอกว่าเขามีคนเลือกเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะมายอมศิโรราบให้กับพรรคเพื่อไทยเหรอถ้าเขาไม่ได้มองเห็นว่าเราตั้งใจที่มาบริหารประเทศมาฟื้นฟูประเทศหลายคนก็รู้มีเน่ามีในอะไรกันขนาดไหน ในขณะที่พวกมึงเองเนี่ยยังไม่รู้สี่รู้แสดรู้แปดรู้เก้า มึงก็ยังจะทำแต่อย่างเงี้ย มันมีประโยชน์อะไรกับประเทศชาติแล้วพวกมึงเคยทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติ วันนี้ไม่ต้องใครละค่ะ เอาดร.ทักษิณคนเดียวตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทย และที่เหลือพรรคเนี่ยนะที่ทั้งหมดเนี่ยเอามารวมกันแม้กระทั่งพรรคประชาชนอะ เอามากองรวมกันซิว่าทั้งหมด นะคะ ดังนั้นที่ฉันบอกว่าถ้าจะมาคัดค้านเนี่ยเอาเหตุผลดีๆอย่าเอาคำอย่าเอาเมืองพุทธมาอ้างมันไม่ใช่แล้วนะคะไล่ฆ่ากันทุกวันนะคะพ่อฆ่าแม่ลูกข่มขืนพ่อแม่ ทำร้ายลูกล่วงละเมิดลูกอะไรอย่างนี้มันคืออะไรที่เป็นเมืองพุทธเหรอฮะ มันคนละเรื่อง นะคะทีนี้คำว่า entertainment complex เนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าถ้าคุณจะวิพากษ์วิจารณ์ในกรณีวันนี้ดิฉันได้ฟังคุณอรรถวิชช์สุวรรณ นามสกุลอะไรลืมไปแล้วคุณอรรถวิชช์นะคะ เคยเป็นอดีต นะคะสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ไปอยู่รวมไทยสร้างชาติ ออกมาพูดเรื่องนี้ว่าสนับสนุน แต่ในขณะเดียวกันอยากให้คือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีค่ะ คือคุณบอกว่าคุณเห็นด้วยแต่ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้วิธีการแบบนั้นเพื่อให้รัดกุมเพื่อไม่ให้เกิดการรั่วไหลเพื่อในที่สุดเงินที่ได้จากตรงนี้นะคะจะสามารถที่จะบอกประชาชนได้ว่าคุณจะเอาไปทำอะไร จะไปเข้ากระทรวงไหนจะไปอะไรแล้วจะเอาเงินจำนวนนี้ไปพัฒนาบริหารประเทศชาติยังไงอันนี้ต้องบอกค่ะ และดิฉันเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะคือพูดง่ายว่าชุดความคิดนี้ นะคะเขาคิดมาแล้วแล้วจริงๆแล้วดร.ทักษิณคิดมาตั้งแต่สมัยตอนที่ยังเป็นไทยรักไทยด้วยซ้ำไปแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำนะคะแม้กระทั่งตอนยุคของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยลุงตู่เนี่ยก็มีความคิดนี้นะคะแต่ว่าเขาทำไม่ได้ เพราะเรื่องแบบนี้ไม่ใช่คิดจะสร้างก็สร้างไม่ใช่คิดจะทำก็ทำ รัฐบาลนั้นๆที่คิดจะทำอะไรแบบนี้ต้องมีศักยภาพค่ะ คือคุณต้องได้รับการยอมรับจากนานาชาติก่อน นะคะสมมติวันนี้นะถ้าเผื่อว่าพรรคประชาชนหรืออดีตพรรคก้าวไกลเนี่ยมาเป็นรัฐบาลอยากจะทำตรงนี้ดิฉันก็เชื่อว่าเขาทำไม่ได้ แต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคือตรงนี้เขาคิดมาแล้วว่าเขาจะทำอะไรยังไง ถ้าสมมุติว่าการทำ Entertainment Complex มันยาก พรรคเพื่อไทยเคยทำสิ่งที่ยากกว่า Entertainment Complex มาแล้วค่ะ คือ 30 บาทรักษาทุกโรค 30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยนะคะ คนที่ได้ประโยชน์คือประชาชนล้วนๆ กลุ่มทุนนะคะหรือแม้กระทั่งบริษัทขายยาโรงพยาบาลต่างๆ หมอเอ่ยบุคลากรทางการแพทย์เอ่ยทั้งกระทรวงนะคะ ต่อต้านโครงการนี้นโยบายนี้ของรัฐบาลพรรคไทยรักไทยสุดลิ่มจิ้มประตู ดิฉันเคยได้รับหนังสือเป็นจดหมายนะคะ ที่ส่งมาที่บ้านเราเนี่ย แล้วบอกให้เราออกไปคัดค้านนโยบายนี้ว่าไม่ดีไม่นู่นไม่นี่ทำไม่ได้ แต่ว่าพรรคไทยรักไทยยังผลักดันทำให้ 30 บาทรักษาทุกโรคเกิดได้ และคนหรือประชาชนได้รับผลประโยชน์ ได้รับประโยชน์อะไรต่างๆ นานามาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ หลายคนไม่ต้องขายที่ขายบ้านไม่ต้องขายไร่ขายนา เพื่อเอาไปรักษาพ่อแม่ญาติพี่น้อง นะคะไม่มีภาระตรงนี้ก็จะได้เอาเงินส่วนที่เหลือไปทำอย่างอื่น ไปกินไปใช้ไปสร้างเนื้อสร้างตัวนู่นนี่นั่น รัฐบาลทำอะไรไม่ดีตรงไหน ทีนี้ถ้าสมมุตินะคะว่าขนาดโครงการ 30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยไม่ได้มีใครได้ประโยชน์นอกจากประชาชน เพราะรัฐจะต้องควักนะคะจ่ายให้ต่อรายหัวเท่าไหร่ โรงพยาบาลเนี่ยให้เรารักษาฟรีเนี่ยโรงพยาบาลไม่ได้เงินนะคะ แต่โรงพยาบาลได้รับการจัดสรรนะคะก็คืออย่างเช่นสมมุตินะคะยกตัวอย่าง พื้นที่ของโรงพยาบาลนั้นสมมุติมีประชากรอยู่100 คน นะคะรัฐก็จะตีให้เลยหัวละ100เนี่ย หมายความว่า นะคะ รัฐบาลเขาจะเอาอันนี้สนับสนุน คือประชาชนไปรักษาฟรี แต่โรงพยาบาลก็ยังได้ตังค์ค่ะเพราะฉะนั้นใครที่มาบอกว่า 30 บาทรักษาทุกโรคทำให้โรงพยาบาลเจ๊งแม่งโกหกค่ะ เออ ไม่จริงค่ะ ถ้าเจ๊งมึงเจ๊งไปนานแล้วค่ะ เพราะว่าโครงการนี้จะ 20 ปีแล้วมั้ง 20 กว่าปีแล้วที่ซ้ำไปที่ทำกันมา แต่ Entertainment Complex นะคะ มันจะมีการลงทุนนะคะ มันจะมีการลงทุน มันจะมีเม็ดเงินมาจากนายทุนหรือกลุ่ม คือรัฐบาลอาจจะสร้าง ในส่วนใดส่วนหนึ่งหรืออาจจะสร้างขึ้นมาแล้วนะคะ ก็มีการ ให้คนนั้นคนนี้มาเช่าทำอะไรต่ออะไร ซึ่งได้เงินอ่ะ แล้วมีคนที่สนใจโครงการแบบนี้ หมายความว่าในเมื่อ 30 บาทรักษาทุกโรคไม่มีใครได้ประโยชน์แถมมีแต่คนเสียประโยชน์พรรคไทยรักไทยยังผลักดันจนมันเกิดขึ้นแล้วประชาชนใช้มาจนกระทั่งทุกวันนี้ และมีหลายรัฐบาลหลังการ รัฐประหารปี 49 พยายามที่จะยกเลิก นะยกเลิกไม่ได้ก็เปลี่ยนแปลงแก้ไข จากที่ตัวเองนะคะไม่สามารถที่จะหาเงินไปอุดหนุนตรงนี้ได้ ก็ต้องการที่จะได้คะแนนเสียงก็มาบอกว่าไม่ต้องเก็บหรอก30 บาทนะคะฟรีไปเลย แต่ฟรีไปเลยของโครงการนั้นก็คือ เปลี่ยนยาหมด ตอน 30 บาทรักษาทุกโรคได้ใช้ยาอย่างดี ทำไมดิฉันถึงพูด เพราะตัวเองประสบกับตัวเอง ใช้โครงการนี้มาโดยตลอด มีบางรัฐบาลนะคะ ที่ไปใช้สมุนไพรซึ่งเป็นสมุนไพรที่ฉันบอกว่าถ้าสมุนไพรมันได้รับการรับรองมันไม่เป็นไร สมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณเจ็บคอไอเป็นหวัดไปหาหมอโรงพยาบาล ณตอนนั้นในขณะที่รัฐบาลนั้นเนี่ยนะคะที่เขาบอกว่าไม่ต้องจ่ายแม้แต่บาทเดียวเนี่ย คุณก็จะได้ลูกอมเม็ดมะแว้งมานะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณปวดท้องเนี่ย คุณก็จะได้ยาน้ำแอนตาซินมากิน แต่ว่า 30 บาทรักษาทุกโรคในยุคของไทยรักไทยไม่ใช่เลยค่ะ ยาดี ทุกอย่างดีหมด เพราะฉะนั้นใครอย่ามาเคลมค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ฉันเจอกับตัวเองนะคะ ใช่ ประเทศเพื่อนบ้านเรามีหมด และเราซึ่งอยู่ตรงกลางเนี่ยบอกว่าดูกรณีของการที่ได้ใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านไปทำนู่นทำนี่ สุดท้ายเราก็ถูกด่าอยู่ดี สุดท้ายเราก็ต้องมานั่งแบกรับภาระ ในขณะที่เห็นไหมคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจีนหลอกจีน จีนฆ่าจีนนะคะ หรือประเทศนั้นประเทศนี้มาตามล่ามาฆ่ากันอยู่ในประเทศเราเนี่ย แทนที่ฝ่ายค้านนะคะ จะช่วยประเทศไทย จะช่วยรัฐบาลไทยในการหาเหตุผลในการอะไรพูดเพื่อให้เกิดต่างชาติเขาเกิดความเชื่อมั่น มันเสือกมากดดันนะคะ รัฐบาลด่ารัฐบาลฉ่ำปากค่ะ ทั้งๆที่เรื่องอย่างนี้ที่ไหนที่ไหนก็มี แทนที่จะช่วยกันในเรื่องนี้ซึ่งมันเป็นความเสียหายของประเทศ แล้วในที่สุดกระพือกันมากๆเข้ากดดัน